สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับผมนะ Dickky นะครับ ก็ จะมาสอนวิธีการบูตไมค์นะครับ อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะสำหรับที่ใครยังไม่รู้ ที่ไม่ได้ปรับโดยอันนี้นะ ใช้แบบตัวไมค์บูตผ่านไมค์อะไรเงี้ยมัน พวกใช้ อี คิว อะไรพวกนี้ไม่ไม่ได้ใช้เจ้าตัวพวกนั้นนะครับ ผมจะใช้เป็นตัว เอฟ แอล เนาะตัวนี้เนาะ เจ้าตัวนี้นะครับผมก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดอยู่ใน Discord นะครับ กดเข้า Discord เข้ามาได้เลยสำหรับใครที่อยากไมค์ดังจริงๆ ขอย้ำไว้ณตรงนี้เลยนะครับ ไมค์ก้านแล้วก็ไมค์ตั้งโต๊ะทำได้หมดเลยนะครับ แต่อาจจะต้องไมค์ดีๆนิดนึงนะครับ ผมขอย้ำไว้ณตรงนี้เนาะ ก็อาจจะต้องไมค์ดีนิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็ อ่า เดี๋ยวผมจะ ไปสอนโหลดกันเลยนะครับ เดี๋ยวตัดไปหน้าดาวน์โหลดกันเลย อ่า แล้วครับ ก็สิ่งที่ต้องเตรียมเนาะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ผมก็จะเป็นตัว บี บี นะครับ Audio นะครับ Software ก็คือตัวเคเบิลนั่นแหละ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดไปนะครับ อ่า เดี๋ยวผมกดดาวน์โหลดให้ดู ไม่ต้องกลัวนะคนดูมันไม่มีอะไรแน่นอน เป็นเว็บ ดอท คอม เลยเห็นไหมคนดู แล้วก็โหลด เอฟ แอล ด้วย อันนี้เขาไว้อัดเสียงกัน สามารถโหลดใช้ฟรีได้นะครับ ไปดาวน์โหลด เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ด้านล่างเนาะนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ กดเปิดมานะครับ กดแตกไฟล์ แล้วก็กดเข้าตรงนี้นะ Setup ติดตั้งอะไรปุ๊บ มันจะให้รีคอมรอบหนึ่งครับ พอรีคอมเสร็จใช่ไหมครับคนดู เนาะ พอรีคอมเสร็จปุ๊บ อ่า มันก็จะขึ้นเจ้าเคเบิลมานะครับ ตรงนี้เนาะ นี่ มันจะเป็นชื่อตัวนี้นะฮะ เป็นชื่อ บี บี Audio นะครับ เคเบิล อะไรพวกนี้เนาะ จะขึ้นมาสองอันนะครับ พอขึ้นเสร็จปุ๊บ นะครับ ทุกคนกดกดติดตั้ง เอฟ แอล น่าจะให้รีคอมไปมั้ง ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน นะครับผม เออกดเปิดขึ้นมานะครับ อ่า กดติดตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยนะ สองแอปนี้เปิดเปิดขึ้นมานะครับ มันก็จะมีหน้าอะไรไม่รู้ขึ้นมาเต็มเลย ทุกคนก็กาไปให้เหลือแค่ประมาณนี้นะ สองอย่างนี้เนาะ นะครับ แล้วก็กดมาตรงที่ Option นะครับ แล้วก็มาตรง อ่า General Setting นะครับ แล้วก็ Audio นะครับ แบบเป็น เอฟ แอล นะครับ ถ้าทุกคนปรับเป็นหูฟังนะ ทุกคนจะได้ยินเสียงที่เราบูตนะครับ ซึ่งมันปวดหู มากๆ แล้วหูฟังที่ผมฟังอ่ะ มันสั่นเลยนะครับ แนะนำเดี๋ยวเดี๋ยวหูฟังพังเนาะ กดปรับเป็นอันนี้เนาะ เอฟ แอล นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ขึ้นมาด้วย ก็ปรับนี่เห็นไหม Input ปรับเป็นไมค์เรานะครับ แล้วก็ Output ปรับเป็นเคเบิลนะครับ ประมาณนี้เนาะ ปรับพอปรับเสร็จแล้วก็น่าจะมีแค่นี้ แล้วก็สามารถปรับธีมได้นะทุกคนสำหรับใครที่อยากปรับธีมนะครับ ก็จะมีขึ้นให้อยู่เนาะ theme setting แต่ผมเอาเป็นสีม่วงนั่นแหละ แล้วก็เข้ามาแล้วก็ปรับตรงนี้ด้วย อ่ะเราก็จะขึ้นตรงนี้เนาะคอนโดไมค์เราก็จะขึ้นละ แล้วก็กดตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งไฟล์นะครับ ไฟล์ตัวบูตไมค์ดาวน์โหลดให้อยู่ด้านล่าง ใน Discord นั่นเองนะ เป็นไฟล์แยก นะครับ กด Open ขึ้นมา กด No นะครับ มันจะเป็นไฟล์ตัวนี้นะ นี่จะส่ง ผมจะทิ้งให้ดาวน์โหลดอยู่ใน Discord นะครับ ดาวน์โหลดปุ๊บ อ่า เรากดเปิดขึ้นมานะครับ กดโอเคไป เราก็ปรับนี้สุดไปเลยนะครับ เก้าไปก่อน เพื่อพอออกเสร็จปุ๊บเราก็ปรับตรงนี้นะคอนโด เห็นไหมเห็นคลื่นนี้ไหมคือมันบูตแล้วนะคอนโด ซึ่งเราจะไปใส่ในดิสยังไง เราจะไปเลื่อนยังไง เดี๋ยวผมจะ test ให้ฟังนะครับ อ่า เดี๋ยวดูนี่ เอ่อ สักครู่นะครับ นี่ อ่ะ สามารถฟังตรงนี้ได้เลยก็ได้อ่ะ เดี๋ยวผมฟังกันดู อ่ะ ก่อนอื่นผมลืมลืมไปนึง อย่างแรกมาตรงตั้งค่าบัญชีผู้ใช้ก่อนนะครับ แล้วก็ปรับไมค์ ปรับให้ไม่มีมาตรฐานนะคอนโด ปรับ เอาออกให้หมดนะครับ ปิดการรบกวนนี่คือออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ลองฟังเสียงตัวเองนะครับ อันนี้ยังปกติเนาะ พอเราปรับเป็นไมค์นี้ปุ๊บ แล้วก็ลองฟังดู
ฟังดู
มันก็จะแบบ
มันก็จะแบบ
ดังแบบนี้เลยนะครับ
ดังแบบนี้เลยนะครับ
ถ้าอันนี้ผมจะบอกให้ถ้าเราไปพูดใน Discord อาจจะดังกว่านี้อีกนะครับ
ถ้าอันนี้ผมจะบอกให้ถ้าเราไปพูดใน Discord อาจจะ
เดี๋ยวจะ test ให้ดูเนาะ เดี๋ยวผมมันไม่มีดิส มันไม่มีแบบเป็นห้องนัว เราจะลงไปแบบกวนตีนเลยแล้วกันนะครับ ขอ test หน่อยนะ ผมไม่ได้ตั้งใจจะรบกวนนะครับ อืม ใช่หลุยเหรอวะไอ้เหี้ย <laughs> เอาใครมาเนี่ย
อุ้ย What the fuck
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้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 
เอาพี่เป็นไรอ่ะ
อาจจะยัง
อ๋อผมลืมปรับไมค์พี่ขอโทษครับพี่
อาจจะยัง
ขอโทษครับขอโทษครับ
อาจจะยัง
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากไปบูตนะครับ ไมค์กงไมค์กล้าทำได้หมด แล้วไมค์ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นไมค์ของเจ้า HyperX Cloud สามนะ เป็นของไมค์หูฟังอะไรก็ดีเหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ ลองไปทำกันดูนะคอนโด วิธีนี้ก็ดี สำหรับใครที่เออไม่โดนด่าไมค์ก้านอะไรอย่างงี้นะฮะ ไมค์ไม่ดัง ก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะ มันจะปวดหูมากๆนะ มันจะร้องอืดอืดอืดนั่นแหละ ก็มีประมาณนี้แล้วล่ะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบก็มีแค่นี้แหละครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่ เออ ไว้ผมจะหานู่นนี่มาสอนให้ละกัน ผมก็ไม่รู้จะสอนอะไร ก็ขอทำ เอ่อ สอนเท่าที่ผม กักไว้หรือเก็บไว้แล้วกันนะครับมโนก็ตามนั้นเนาะ ถ้าจะปิดเราก็กดออกแอปแค่นั้นนะครับ เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า thank you see you.